ครับสาธุครับท่านสมยศแก้วปทุมรัศมีผู้เดินมรรคในระดับฌานที่สองเรียกว่าฌานทุติยฌานนะครับวันนี้ท่านก็จะมา เล่าอาการทางจิตนะครับ เชิญได้เลยครับอาการทางจิตของท่านเป็นยังไงบ้างครับ
กราบอนุโมทนาสาธุครับ
สาธุครับ
อาการทางจิตเมื่อ ข้าพเจ้า กำหนด เข้า ขั้นตอนการเดินมรรคแล้วก็ ถึงขั้นตอนการเดินมรรคก็ กำหนดลมหายใจอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักนะครับ
สาธุก็งามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดเนาะ
เขาก็ ครับ
สาธุอ่ะงามในเบื้องต้นเป็นยังไงบ้างครับงามในเบื้องต้น ก็คือการเคลียร์พื้นที่เนาะเคลียร์พื้นที่ก่อนที่จะเข้าไปทำสมาธิ
ในเบื้องต้นก็ เคลียร์ ครับ ก็เคลียร์พื้นที่ ก็ ขั้นตอนเจ็ดขั้นตอนนะครับตาม
สาธุ
เมื่อเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วก็กำหนดอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก กำหนด ถึง
ก็เดินมรรควิธีเนาะมรรควิธีสี่องค์ธรรมเต็มรอบแห่งการเจริญ
เรียกว่าวิธีสี่ขั้น สี่องค์ธรรม ครับ
สาธุ
เรียนมรรควิธีสี่องค์ธรรม ครบรอบ แห่งการเจริญนะครับ
สาธุ
แล้วก็ กำหนดอยู่ที่ ลมหายใจ ก็เข้าสู่ ระบบ สัมมตนิยาม เข้าสู่ระบบ สัพปุริสภูมิ
สาธุ
มีจิต ที่ อ่อนคนในการงาน
สาธุ
แล้วก็ไม่มี มีจิตที่
ปราศจากนิวรณ์เนาะ
ปราศจากนิวรณ์แล้วก็อกุศลธรรม
อ่ามีจิตที่สูง มีจิตเลื่อมใส
มีจิตที่สูงแล้วก็มีศรัทธา
องค์ธรรมสมุนใจสาธุ มาทำให้ทราบชัดรู้ชัดไหม
ทำให้ทราบชัดรู้ชัดถึงนิวรณ์ห้าที่สงบไปนะครับ
สาธุ
เมื่อนิวรณ์ห้าสงบก็จะเกิด ปาโมทย์ครับเกิดปาโมทย์ แล้วก็เกิด ปิติ เกิดปิติในใจกายสงบ แล้วก็มี เกิดสุข เวทนา
สาธุ
ธรรมไหลไปตามธรรมเกิดอสุขธรรมสุขเวทนา
ทำไหลไปสู่ธรรมเนาะ
ครับ ธรรมไหลไปตามธรรม เกิดทุกขเวทนาเล็กน้อย แล้วก็ไม่ใส่ใจสนใจในสุขเวทนาทุกเวทนา เกิดทุกขมสุขเวทนาธรรมไหลไปสู่ธรรม เกิด อุเบกขาปาโมทย์ครับ ก็มี
สาธุ
ระลึก
ธรรมก็จะไหลไปสู่ธรรมอีกเนาะ
รู้อยู่ที่ ลมหายใจครับ
เพราะนั้นธรรมไหลไปสู่ธรรมก็จะเกิดสุขเวทนาทุกขเวทนาทุกขสุขเพื่อจะสะสมอุเบกขาสัมโพชฌงค์ นะครับ เชิญต่อได้เลยครับ
ตอนนี้ก็จะเกิด เวทนา ปานกลางครับ
สาธุ
แต่ก็ รู้อยู่แต่ก็ดูที่ลมหายใจครับ จน ก็สังเกตว่ากายนี้เขาก็เบา ลมหายใจก็
เพราะนั้นต่อ
ละเอียด
สภาวะก็จิตก็ต้องอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักเนาะ
ครับ
ไม่ต้องไปตามรู้ไม่ต้องไปตามเห็นไม่ต้องไปตามเพ่ง ในในสภาวะที่เขามีการเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างก็ อยู่ที่ปลายจมูกเท่านั้น นะครับไม่ตามรู้ไม่ตามเห็นไม่ตามดูไม่ตามจ้องทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะอะไรเพราะเขาจะต้องเข้าสู่ความเป็นธรรมชาติ นะครับเพราะนั้นในขณะนั้นจะต้องสงบถ้ายังไปตามรู้ตามเห็นตามมอง ตามหาวิญญาณจะเคลื่อนเมื่อไหร่วิญญาณจะไปไหนก็แสดงว่ายังไม่สงบ เพราะนั้นเขาต้องสงบระงับด้วยราคะโทสะโมหะตรงนี้ เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ไม่กระเสือกกระสนในทุรนทุราย นั่นก็เป็นผู้เพ่ง ใช่ไหมเพ่ง ตรงตามที่องค์ตรัสนะครับเพราะนั้น เมื่อท่านเข้าสู่ระบบตรงนี้ก็จะทำไหลไปสู่ธรรมเป็นลำดับลำดับ อ่ะเชิญต่อเลยครับ
ครับ ก็ ก็จิตก็อยู่ที่เสาถึงเสาหลักนะครับ
สาธุ
แล้วก็ ลมหายใจเขาก็จะละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
มีอินทรีย์ห้าประชุมลงยังเกิดอินทรีย์ห้าประชุมลงไหม
สี่ห้าประชุมลง ประชุมลงครับเพราะว่า มี
นั่นก็จะทำให้ยังยังอะไรครับศรัทธานสีให้ประชุมลงด้วยความ น้อมใจเชื่อ
น้อมใจเชื่อครับ
เชื่อใครครับ
เชื่อในคุณของพระพุทธเจ้านะครับ
สาธุนะถูกต้องนะครับ แล้วก็ยังวิริยะนสี ให้ประชุมลง
อย่างนี้คือประชุมลงด้วย ความที่เข้าไป ประคองไว้ครับ
สาธุประคองอะไรก็ประคองมรรควิธีประคองจิต
แล้วก็
ประคองศรัทธาประคองสัมสติประคองสมาธิหมดเลย ประคองปัญญาหมดเลยนะไม่ใช่ประคองแค่อย่างเดียวนะประคองทั้งระบบ ด้วยอะไรด้วย ในความเพียร นะครับที่มีความเพียรต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับ จึงทำให้หล่อหลอมรวมกันเป็นสภาวะหนึ่งเดียวนะครับด้วยการประคองไว้ ไม่ให้เอ็นซ้ายเอ็นขวาไปในสิ่งที่ไหลไปกับ กิเลสต่างๆนะครับอินทรีย์ห้าจึงต้องประชุมลงรวมเป็นหนึ่งนะสุดท้ายจะรวมเป็นหนึ่งแต่นี้ผมก็แยกให้รู้ว่า วิริยะนสีมีหน้าที่ประคองไว้ต่อไปเลยครับยังสติ
ยังอินทรีย์ให้ไม่ฟุ้งซ่านนะครับ
ก็สติสตินัตสีก็ประชุมลงเนาะให้ประให้ตั้งไว้ตั้งไว้อย่างถูกต้อง แล้วก็ต่อไปยังสมาธิ
ยังสมาธิให้ ไม่ฟุ้งซ่านนะ
อ่าประชุมลงแล้วก็จะไม่ฟุ้งซ่านเพราะฉะนั้นช่วงนี้สมาธิจะเป็นสมาธิที่แข็งแรง และจิตจะส่งออกก็ไม่ได้ แม้ฌานฤาษีจะเข้ามาก็ไม่ได้แล้ว เพราะเขาอยู่ในอินทรีย์ห้าประคองไว้หมดป้องกันไว้หมดแล้วไม่มีการฟุ้งซ่านไม่มีจิตส่งออกแล้วเพราะฉะนั้นอินทรีย์เขาจะต้องแข็งแรง เมื่อเข้าทำไหลมาสู่ธรรมที่อินทรีย์ห้าพละห้าเชิญต่อครับองค์สุดท้าย
ครับก็ยัง ตั้งอินทรีย์ให้ เห็น เป็นโพธิปักขิยธรรมนะครับ
เป็นเป็นความเห็นที่ถูกต้องเนาะเพราะได้มาจากสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะจึงเกิดองค์ปัญญาที่แท้จริงถ้ามีความเห็นที่ยังผิดอยู่ ก็จะเกิดมิจฉาสังกัปปะเพราะฉะนั้นการดับภาษาห้าในหนึ่งหนึ่งสองในการ ดับ เริ่มด้วยสภาวะที่เป็นมรรควิธีสี่องค์ธรรมก็ไม่เกิดผลใดๆเพราะผิด แต่ถ้าเดินมรรควิธีสี่องค์ธรรมเต็มรอบแห่งการเจริญก็จะเข้าสู่ระบบ ปัญญาเห็นไหมศีล มีศีลแล้วมีสมาธิแล้ว เห็นไหมมีอินทรีย์ห้าเนี่ยมีทั้งศีลมีสมาธิแล้วก็มามีปัญญา นะครับปัญญาที่เห็นด้วยความเป็นจริง นะครับเขาก็จะเข้าสู่ระบบองค์โพธิปักขิยธรรมสามสิบซึ่งเป็นยอด เป็นยอดในการเดินมรรคของ องค์ปัญญาทั้งหมดซึ่งจะ ในองค์ของอินทรีย์ห้าซึ่งสูงสุดก็คือปัญญา จะทำให้รู้ธรรมเป็นธรรมแล้วก็จะเกิดการบรรลุธรรม เป็นลำดับลำดับได้นะครับ เชิญต่อได้เลยครับเมื่อเมื่อตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็เท่ากับท่านจะต้องทราบชัดรู้ชัดไหม
ชัดครับรู้ ชัดครับ ใน ความเป็นธาตุในความเป็นอายตนะในความเป็น
นั้นต้องทราบชัดรู้ชัดในในในความดับไหมดับแห่งรูปเนาะ
ปฏิจจสมุปบาท
นั้นรูปเขาต้องดับ รูปในที่นี้ก็หมายถึงธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง ต้องมาทราบชัดรูปตรงนี้ก่อน นะแล้วก็ทราบชัดอะไรครับปฏิปทาให้ถึง การดับแห่งรูป
ครับ
เห็นไหม ถึงความดับแห่งรูปแล้วก็คุณของรูป นั่นแหละครับโทษของรูป ในคุณก็คืออะไรรูปนี้ไปสวนเสหาพอใจชอบใจในรูปนั้น นะครับ ก็หลงไหลไปกับเขา แต่มีโทษก็คือดับไปได้ เมื่อเขาดับไปได้ก็ยังไปหลงไหลอยู่ในสัญญาใช่ไหมยึดในสัญญา พระองค์จึงให้ดับทั้งคุณดับโทษแล้วก็ให้รู้จักอุบายเครื่องสลัดออกที่ท่านกำลัง นะครับ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ห้าสิบสามบาท นะครับก็รู้จักการสลัดออกถ้ารู้จักการสลัดออกหรือยังที่ท่านกำลังเดินมรรคนี่แหละ
สลัดออกก็คือไม่ไม่ใส่ใจสนใจใน
อ่า นะเพราะนั้นการสลัดออก
ในโลก
อ่าก็ที่ท่านกำลังเดินมรรคนี่แหละเป็นการสลัดออก ในสภาวะ ทั้งระบบนะครับในรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็คือพระสัทธรรมทั้งระบบ เมื่อมาเรียนรู้แล้วก็ไม่ยึดไม่ติด นะครับก็จะทำให้ท่านสามารถทราบชัด นั้นสิ่งที่ท่านกำลังเรียนรู้ทั้งหมดก็คือธรรมในธรรม เป็นธรรมที่เรียนรู้ เรียนรู้แล้วนำมาปฏิบัติทั้งระบบเป็นพระสัทธรรมหมดเลย แล้วก็นำมาปฏิบัติเมื่อมาปฏิบัติธรรมสมาธิปุ๊บก็ทำให้ท่านเกิดเวทนาในเวทนา ใช่ไหมเพราะนั้นเขาจะต้องเกิดความปวดปวดไหม เมื่อมีเวทนาปวดไหม
มีครับปวดตามกาย
อ่าเพราะนั้นเขาต้องมีความปวดเป็นธรรมดาซึ่งเป็นเวทนาซึ่งขึ้นจากสุขเวทนาทุกขเวทนาทุกขมสุขและก็เข้าสู่อุเบกขาแล้วก็สลัดคืนไม่เอา เพราะนั้นก็ต้องมารู้ถึงสุขรู้ถึงทุกข์รู้ถึงอทุกขมสุข และก็ปล่อยวางไม่ยึด ในสภาวะเวทนาทั้งหมดจนกระทั่งเข้าไปสู่อุเบกขาก็ไม่ยึดในอุเบกขาอีก นะครับนั้นผู้ที่เห็นตรงนี้ผู้ที่รู้ตรงนี้ก็คือจิตเห็นจิตไปเห็นการเคลื่อนของวิญญาณ แล้วก็ปล่อยวางก็รู้แล้วว่ามันเป็นโทษพระองค์จึงรับสั่งให้ดับให้หมด จิตเห็นจิตจิตในจิตแล้วก็กายในกายกายในกายก็เนื่องด้วยลม นะเป็นสิ่งที่เป็นกายก็เป็นของหนัก นะที่พระองค์ก็ไม่ได้ให้ยึดให้ติดตรงนี้ นะครับ ตราบใดที่ยังมีธาตุอยู่ ทั้งหมดนี้ก็ยังรวมเป็นหนึ่งเดียวฉะนั้นก็ต้องปล่อยวางธาตุ พระองค์จึงรับสั่งให้เพ่งด้วยปัญญายิ่ง เห็นไหมให้เพ่งด้วยปัญญายิ่งเอาเชิญต่อเลยครับ
ครับ
เพ่งโดยความเป็น
ที่ ผู้เดินมรรคก็มีความ เพียรดับผัสสะ ดับผัสสะจน เกิดความชำนาญจิต
อันนี้ก็ต้องเพ่งด้วยปัญญายิ่งได้ไหมด้วยความเป็นอะไรครับ
ด้วยเพ่งด้วยปัญญายิ่งด้วยความเป็นธาตุด้วยความเป็นอายตนะด้วยความเป็นปฏิสมุปบาท
อ่าเพราะฉะนั้นทำไมพระองค์ถึงให้เพ่งสามองค์ธรรม นะครับก็เพราะว่าอะไร เพราะในความเป็นธาตุก็ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมนั่นก็เป็นเรื่องของจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง เห็นไหมครับ เป็นกรรมเก่า จึงพระองค์จึงรับสั่งให้เพ่งโดยความเป็น ธาตุ นะครับแล้วก็ให้เพ่งโดยความเป็นอะไรอายตนะ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือเหตุเกิด และเหตุดับ ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจรวมไปด้วยรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์คือนอกในอายตนะทั้งหมด มีความเป็นธาตุเห็นไหมด้วยความเป็นอายตนะ ให้รู้จักธาตุ ให้รู้จักเหตุเกิดของกรรมทั้งหมดแล้วก็สิ่งที่จะต้องไปเพ่งเพื่อให้เขาดับไม่ให้ยึดติดตรงนี้ นะครับแล้วก็ไปเพ่งด้วยความเป็นอะไร องค์สุดท้าย
ปฏิจจสมุปบาท
ปฏิจจสมุปบาทโดยอะไรโดยสภาวะนั้นทำให้รู้ถึง การเคลื่อนของวิญญาณ การอยู่อาศัยของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในการทำงานของเขาพระองค์จึงให้ไปเพ่งให้รู้ระบบตรงนี้แล้วปล่อยวาง ไม่ยึดไม่ติดกับเขา นะครับในความเป็นสภาวะที่ถูกต้องโดยความเป็นธาตุโดยความเป็นอายตนะโดยความเป็นปฏิจจสมุปบาทเพราะเป็นอาการทางจิต ถ้าใครไม่มาเดินมรรค ตามวิธีพระองค์ จะได้ไหมอาการทางจิตจะรู้ไหม รู้ไหมครับอาการทางจิต
ไม่ ไม่ทราบ
ก็จะรู้แค่งูงูป่าป่ารู้เล็กๆน้อยๆกระดอกกระแดกไป แต่ไม่ได้รู้ลึกซึ้งเหมือนที่ท่านกำลังเรียนรู้ ไม่เห็นตามที่พระองค์ตรัส เพราะนั้นตรงนั้นจึงเป็นเหตุผลที่พระองค์ให้มาเพ่งโดยความเป็นธาตุ โดยความเป็นอายตนะโดยความเป็นปฏิจจสมุปบาท เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ยังมีเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ยังไม่มีเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป เป็นเหตุเป็นผลกันหมดเป็นเหตุปัจจัยที่ขัดง้างไม่ได้ ไม่ว่าเทพมารพรหม พระองค์จึงรับสั่งให้มาเพื่ออะไรเพื่อทราบชัดรู้ชัดตามเป็นจริงในองค์ธรรมของสติปัฏฐานสี่ เห็นไหมครับ ต้องมารู้แบบนี้ เมื่อท่านมารู้แบบนี้เห็นแบบนี้อ่ะเชิญต่อได้ครับในอาการทางจิตท่านมีอะไรอีก
ก็จะรู้ชัด รู้ชัดชัดชัดใน สติปัฏฐานสี่นะครับ
สาธุ
กายเขาก็จะเบา ขึ้น
สาธุ
อาจจะในความรู้สึกนะครับ
สาธุ
ก็ลมหายใจก็จะ ใจเบา ก็ เบาไปเรื่อยๆนะครับ
อืมสาธุเพราะฉะนั้นของท่านก็ถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับก็จะ
ในการเดินมรรค
ครับก็จะทราบ แล้วก็มีเวทนาเกิดขึ้นก็จะจะทราบอยู่นะครับ
สาธุเวทนารุนแรงหรือยังครับ
แล้ว
ช่วงสุดท้าย
ก็ปานกลางครับแล้วเขาก็มีมีความรู้สึกว่า มันวุบ คล้ายๆกับ มันเก่งวุบหนึ่งแล้วก็ กลับมาปกตินะครับ
อะไรนะครับไม่ค่อยได้ยินเก่งเก่งอะไร
รู้สึกว่าแบบ มีลมหายใจเขาก็จะ หยุด รวมพบ แค่นั้นเอง
อ๋อสาธุ นะครับ อันนั้นก็เป็นจุดก่อกำเนิดนะ ที่กำลังเดินเข้าสู่ระบบลมดับ นะครับอันนี้ก็กำลังเข้าสู่ระบบซึ่งเหลือนิดเดียวไม่เยอะเหลือนิดเดียวนะครับท่านก็เดินมรรคต่อไปแบบนี้แหละทำแบบนี้แหละเพราะนั้นสิ่งที่สังเกตได้ง่ายเพื่อท่านออกมาณขณะจิตนั้นท่านต้องเบากายเบาจิตโล่งโปร่งสบายเดินไปไหนทำอะไรอยู่ในปัจจุบัน ท่านก็มีสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมเดินมรรควิธีสี่องค์ธรรม เต็มรอบแห่งการเจริญกายท่านก็จะสงบ จิตก็จะสงบ เบาสบายท่านเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับระหว่างวันที่เดินมรรคมา
ก็ก็เป็นครับแต่ว่าไม่ไม่ตลอดนะครับ
ก็ยังมรรควิธีก็ยังไม่เต็มระบบเพราะว่ายังไม่ได้เข้าสู่การบรรลุ นะครับเพียงแต่ว่าเข้ามาในระบบแล้วก็กำลังจะบรรลุธรรม นะครับเมื่อเขาจะกำลังจะบรรลุธรรมเขาก็จะ คล้ายๆกับอ่า เดี๋ยวก็เบาสบายเดี๋ยวพอเข้าไปผัสสะแล้ว มรรควิธีสี่องค์ธรรมหายไปกำหนดไม่ทัน ความหนักตรงนี้ก็จะเกิดขึ้น ความเบาก็จะหายไปแต่เมื่อท่านเดินมรรควิธีสี่องค์ธรรมเต็มรอบแห่งการเจริญเมื่อไหร่ ตรงนี้ก็จะกลับมาเบาสบายเหมือนเดิม โดยสัดส่วนของท่านแล้วภายในหนึ่งวันนี้ มีความเบาสบายประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับถ้าเทียบเป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในหนึ่งวัน สิบสองชั่วโมงกับสิบสองชั่วโมงระหว่างกลางวันกลางคืน
ก็ประมาณห้าสิบห้าสิบนะครับแต่
อ๋อเก่งมาก
การเบาสบายนี่ไม่ ก็เบาสบายแบบกลางๆนะครับไม่เหมือน ไม่เหมือนเมื่อก่อน
อ่าสาธุ
เพราะว่าบางที รู้สึกโล่งโปร่งสบายเขาก็จะ เป็นมากครับ
อ่าสาธุก็ต้องรอก่อนเนาะเพราะตอนนี้เขาจะค่อยๆปรับ
อย่างนี้
เพราะนั้นในปฐมฌานทุติยฌานจะเป็นการปรับธาตุหมด ธาตุที่เคยมีสัญญาที่ไม่ใช่สัจจสัญญาอริยแห่งพระองค์จะถูกปรับออกปรับออกนะครับสัจจสัญญาอริยแห่งพระองค์จะเข้ามาแทนที่ จากการบรรลุในปัจจุบันแล้วก็จะไปบรรลุในอดีตและจะไปบรรลุในอนาคต นะครับเพราะนั้นธรรมขององค์ก็จะค่อยๆปรับทีละนิดทีละนิดเข้าสู่ระบบสัจจสัญญาอริยแห่งพระองค์อย่างเต็มระบบ นะครับเข้าทั้งอนุบุพพนิโรธสูตรและปัญจลสูตร นะครับ ก็เดินมรรคต่อไปนะครับเดินมรรคต่อไปแบบนี้แหละก็ใกล้เคียงแล้วล่ะ นะครับเอาละท่านสมยศแก้วปทุมรัศมีมีคำถามเพิ่มเติมไหม
วันนี้ไม่มีนะครับ
อ้าวสาธุนี่ท่านเดินมรรคมาได้กี่เดือนแล้วนี่ครับตั้งแต่เริ่มมา
ก็ตั้งแต่มกรานะครับ
อ๋อมกราเริ่มต้นนะตอนนี้ก็อยู่ในชั้นที่สองก็ใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงที่จะเข้าสู่ระบบลมอัสสาสะปัสสาสะธรรม นะครับนี่ก็เป็นมรรควิธีที่ท่านเดินมานะครับก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ กว่าจะถึงวันนี้ ยากไหมครับ
ก็ก็ไม่ถึงยากแต่ก็ไม่ไม่ง่ายนะครับ
อ่าก็ต้องมีความเพียรใช่ไหม ต้องมีความเพียรแล้วก็ต้องสิ่งที่สำคัญก็ต้องต้องมี การศรัทธามีความศรัทธาที่บรรลุที่เข้าถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรง ถ้านำครูบาอาจารย์ มาเปรียบเทียบหรือไปเอาธรรมครูบาอาจารย์มาเปรียบเทียบเมื่อไหร่ มักจะหมองทันที เพราะยังไม่เข้าใจธรรมพระองค์ นะครับอาจจะต้องมีพระองค์เพียงองค์เดียวเท่านั้นเมื่อมีพระองค์เพียงองค์เดียว เนื่องจากอะไรเนื่องจากพระองค์เป็นพระศาสดาเอกของโลก เทพมารพรหมยังต้องยอมรับไม่มีใครคัดง้างได้ นะครับศาสดาทุกศาสดาไม่มีใครคัดง้างธรรมพระองค์ได้เพราะฉะนั้นสาวกซึ่งเรียนธรรมจากพระองค์เป็นลำดับลำดับแล้วก็รุ่นต่อรุ่นส่งไป ในระบบของรัตนห้าไปไม่ถึง เมื่อไปไม่ถึง ใช่ไหมผู้ที่บรรลุตามรัตนห้าที่พระองค์ทรงตรัสก็ขาดช่วง เมื่อขาดช่วงก็ไม่มีผู้สืบต่อ แต่บัดนี้มีผู้สืบต่อแล้วมีผู้ที่เข้ามาสู่ระบบรัตนห้าที่มาเติมเต็มเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น สภาวะเป็นลาภของท่านแล้ว นะครับสิ่งที่ขาดหายไปก็จะถูกเติมเต็มด้วยอนุสาสนีปฏิหาร ซึ่งแต่ละท่านไม่เคยได้รับกัน นะครับได้ยินแต่ชื่อว่าอนุสาสนีปฏิหารอนุสาสนีมาเดี๋ยวจะอลังการยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านี้เมื่อท่านเข้าถึง การบรรลุพระโสดาปัตติผลซึ่งเกิดความอลังการแปดอย่าง นะครับอันนี้ยังแค่เริ่มต้นนะครับแค่เริ่มต้น นะครับอ้าวถ้าไม่มีคำถามอะไรเราก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านสมยศแก้วปทุมรัศมีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับครับอนุโมทนาสาธุครับครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สาธุครับสาธุสวัสดีครับ